นะครับเราดูสวนผักข้างบ้านนะครับของพันธุ์ดีฟาร์มนะครับ อันนี้นะครับสะระแหน่นะครับสวยมากนะครับ นี้ผักอีตูนะครับ หรือว่าแมงลักนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ นี้ปลูกในตะกร้านะครับ แล้วก็ปลูกในกระถางนะครับ อันนี้นะครับพริกนะครับ มีไวรัสเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็พอได้เก็บกินนะครับ เคลนะครับเคลใบหยิกนะครับ นี้สวยมากครับนี่นะครับกะเพรานะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ นอกจากกะเพราแดงแล้วก็มีกะเพราเขียวก็มีนะครับ อันนี้ปลูกในกล่องโฟมนะครับ พริกขี้หนูนะครับ ก็มีติดบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นเคลไดโนเสาร์นะครับ สวยมากนะครับ เคลไดโนเสาร์มีหลายต้นเลยนะครับ อันนี้ เป็น สวนครัวข้างบ้านสไตล์พันธุ์ดีฟาร์มครับ